สวัสดีค่ะผมชื่อจีน่าแล้ววันนี้จีน่าจะมาไลฟ์ ภาค 6เอ้ยไม่ใช่ภาค 5รอบนี้จะไม่ทำ Gucci Chanel หรืออะไร วันนี้จะรีวิว หลายอย่าง อย่างที่หนึ่งกรรไกร มีกรรไกรสองแบบ เหลือง กับน้ำเงิน เพื่อจะได้เข้ากันกับวิวด้านนี้ สีแดงสีฟ้าสำหรับทะเลแล้วก็พระอาทิตย์สำหรับสีเหลือง เหมาะกันมาก และมีสีดำ นี่เพื่อจะได้เข้ากันกับท้องฟ้า และพวกนั้นมันดี ราคาของอันใหญ่สองอันนี้ มัน1แถม1ได้สีฟ้า ได้สีน้ำเงินและเหลืองด้วยกัน อันนี้ราคา 29 บาท อันนี้สองอันอันหนึ่ง ราคา35 บาท1แถม1ก็ยัง39 บาทคราวนี้กรรไกร เสร็จ ต่อไป ครีมสำหรับเหมาะสำหรับไม่ใช่เหมาะสำหรับคนสาว แต่มันเหมาะสำหรับคน ที่ปวดแขน ปวดขา ปวดที่ไหนก็ได้ยกเว้นส่วนที่อยู่ข้างใน แบบ ปวดหัวก็อาจจะ ช่วยก็ได้อาจจะไม่ช่วยก็ได้นี่ เพสกินโดซื้อเลย60 บาท ต่ออัน คราวนี้จะเริ่มแพงขึ้น คือ มูเคีย มูเคีย มูคูมูคูมูคู มูคู โอเคมูคู ก็คือตัววางโทรศัพท์ เหมาะมาก ดูสิ แต่ต้องระวังมันตกน้ำ และราคา คือ299 บาท คราวนี้จะมาถึงสิ่งที่แพงมาก โทรศัพท์ โน้ต8โน้ต8อยู่นี่ ฮาเลลูยา มันบอกเวลาได้ตรงด้วย นู่นนี่นั่นก็ดีนี่ก็ดีนู่นก็ดีแต่ตอนนี้มันมีโน้ต20แต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ยังดีอยู่ใช้ได้อยู่ เหมาะมาก ต่อไปคือ very expensive กระต่าย มันน่ารักขนาดนี้ต้อง very expensive ก็เลยเอ้ยลืมราคาของอันนี้ คือ 2,999 บาท โอเคต่อไป คือกระต่ายตัวเล็ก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  ที่น่ารักน่ารักก็เลยสมราคามากกับ 3,000 บาท แล้วก็ต่อไป จะ very even more expensive รอแป๊บหนึ่ง Very very expensive AirPods from Apple. And time to open. Hallelujah. เปิดเข้ามาเจออันนี้ Instructions? No. Look. Hallelujah. AirPods. Look at that. Look at that. ฟังแล้ว มันเขียนด้วยคำว่า left กับ right แล้วก็ ยิ่ง more expensive เป็ดน้อยน้อยชื่อว่าจิ๊บจิ๊บ ห้ามให้ใครตั้งชื่ออื่น ไม่ใช่กอบกอบต้องเป็นจิ๊บจิ๊บอย่างเดียวมันชื่อว่าจิ๊บจิ๊บถ้ามันคือชื่ออย่างอื่นมันไม่ได้ราคา 50,000 บาท น่ารักมากส้มราคาต่อไป คือ โอเค คือหนังยางเหมาะสำหรับผู้หญิงที่รวยๆ เพราะว่าราคาคือ 100,000 บาท ดูราคาสิ กุชชี่ กุชชี่ละเล่นมันคือ พราดามอนเดีย ดูหน้าตาแล้ว น่าจะต้องสมราคา ต่อไป รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งโอเค กลับมาแล้ว เชิญ กล่องดินสอ Among Us สมราคามาก มีที่วาง มีที่เปิด อย่างนี้ เปิดออกมาอย่างนี้ พอดูแล้วมีรูออกมาอย่างนี้ แล้วก็มีรูออกมาอย่างนี้ แล้วก็แถมดินสอและปากกาที่มันชอบดื้อและมันกระเด็นออกมา เดี๋ยวหยิบมันก่อน โอเค ดีแล้ว นี่ผ่าน ต่อไปคือ ดูนี่ <laughs> อันนี้แพงมาก very expensive มันเหมาะสำหรับติด มันเหมาะสำหรับติด บนกำแพงอย่างเดียว มันไม่ work กับอย่างอื่น work แต่กำแพง ราคาของอันนี้ 101,000 บาท 1 สลึงบาท โอเค ต่อไปคือ very expensive book หนึ่งเล่ม 100 ไอเดีย มันร้อยเลยนะ ร้อยเลยนะ ไม่น้อยนะ ร้อยนะ ก็เลยต้องแพงสิ ใช่ไหม แพงสิ ก็เลยต้องเป็น 159,099 บาทหนึ่งตึงตึงโอเค ให้ทายว่ามีอะไรแพงกว่านี้ไหม แต่บันเม่สิ่งที่ใช้สำหรับอัดคลิปวิดีโอบน YouTube หรือ TikTok แพงมาก very expensive แพงกว่าอันนี้ กว่าอันนี้ กว่าอันนี้ อีกหลายเท่า เพราะว่ามันดี very good quality ก็เลย ราคาที่มันสมกันมาก กับอันนี้คือ 200,000 บาท เห็นไหมแพงมาก แต่มีอะไรแพงกว่านี้ไหม ไม่ไลฟ์สดที่จีโน่ใช้ทุกไลฟ์สด ดูนี่สิ สวยมาก กล่องเล็กๆแต่มันสวยมาก เปิดออกมา มีกล่อง พอเปิดออกมา เฮ้ย หายไปไหนอีก2อัน เพราะว่าจีโน่ใช้มันแล้ว แต่มันมีแบบอีกอันหนึ่ง สีแดงอยู่ แล้วก็มี อันนี้ ซึ่งให้พวกเราดูกันเองถ้าคุณซื้อ เพราะว่าถ้าซื้อทุกอย่างที่จีโน่ได้ซื้อ ที่จีโน่ขายมันน่ะ มันราคาแบบถูกๆทั้งนั้น แต่แบบของจีโน่ very good quality ก็เลยต้องราคาเป็นแบบนี้ นี่คือ2ไม่ใช่ นี่คือ 300,000 บาท very good quality อีกอย่างหนึ่ง นี่ คือคอร์ดเพื่อนใจจะแกะให้ดูล้อเล่นไม่แกะ ต้องซื้อเอง แล้วก็แกะเอง <laughs> ต่อไป เจอแล้วอ๋อ sorry หนักมาก สมราคาอยู่ เยตตี้ ไม่ ราคา 500,000 บาท แพงนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เพราะว่า viewer ต้องรู้ว่ามันหน้าตายังไง เปิดให้ดูแค่นี้ เปิดให้ดูแค่นี้ ให้ดูแค่นี้ โอเค แล้วก็ พอคุณซื้อแล้ว มันจะถูกนะ แต่ โอเค คราวนี้เหลืออย่างสุดท้ายที่ the most expensive เกือบที่สุดในโลก เดี๋ยวหยิบให้ดู จะใช้นานหน่อย แต่ไม่เป็นไร MacBook Pro very expensive ถ้าซื้อที่ Apple ธรรมดา มันจะราคาแค่ไม่มากแบบหมื่นกว่าบาท 2,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าคือแบบนี้ของจิโน่จะเป็น1 ล้านบาท เพราะว่ามัน very good quality ใช้นานชาร์จก็เร็ว ถ้าเมาส์พังมีเมาส์อีกอันหนึงเสริม ขอโทษ มันเผลอตด เพราะว่า MacBook อันนี้มันชอบตด <laughs> คราวนี้ที่จริงมันยังไม่พอ มันมีอีก แมส เพราะว่าทุกคนน่ะต้องการแมส ต้องการแมสไหมจริง มันต้องการแมส เพราะว่าตอนนี้มันโควิด มันต้องการแมส ดูนี่ แมสเวลแค่แพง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  MacBook หยุด หยุดตดได้แล้ว โอเค ดูนี่เวลแคร์สวยมาก แต่แพง 5 ล้านบาท แต่เล่มนี้มันมีสองฉบับ ฉบับหนึ่ง1,000 บาท ฉบับสองก็คือไม่ใช่แบบ episode อันนั้นที่จีโน่ที่ทำแบบนี้แพงกว่า มันต้องแพงมาก ๆ เลย 5 ล้าน 1 บาท ขอให้ทุกคนชอบและซื้อได้และมีตังค์พอ เพราะว่าทุกอย่างนี้ดีมากยอดเยี่ยม ขอบคุณครับ ทะเล